ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถดี segment สูงของทาง Toyota มาให้ดูกันค่ะ รุ่นนี้เลย Toyota Camry 2.0G เข้าใหม่นะคะ วันนี้มาให้เลือกชมกันถึง 3 สี สีบรอนซ์สีดำ สีขาวทั้ง 3 คันนี้นะคะ รถใหม่มือเดียวประวัติศูนย์เลยนะ ผ่อนประมาณ 11,000 2,000 ประมาณนี้ไม่เกินนี้เลยพี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% สีบรอนซ์นี้สวยงามมากๆ ดูดีมีภูมิฐาน สีดำดูดุมากๆเลยพี่นะคะ สภาพสวยงามคัดเกรดสุดๆเลย รถมือเดียวไม่มีช้ำสีขาวเข้าใหม่ค่ะพี่จ๋านะคะ ดูหรูหรามากๆเลยนะ คันนี้เพิ่งมาวันนี้เลยสภาพดียังไม่ได้ปรับสภาพเลยค่ะ ทั้ง 3 คันนี้ยังว่างอยู่นะคะใครสนใจคันไหนรุ่นไหนติดตามชมคลิปนี้เลยนะเอมมี่พาดูทั้ง 3 คันค่ะพี่เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC น้องเอมมี่ทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะยืนอยู่กันกับเอมมี่ที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้มาดึกหน่อยนะพี่นะ มารีวิวแคมรี่เข้าใหม่ 3 คันนะคะ ให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะ3คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะเป็นรถ Toyota Camry รถมือเดียวผู้บริหารนะคะเพิ่งเข้ามาเพชรยนต์3สี 3 สไตล์ค่ะพี่สีบรอนซ์สีดำสีขาวนะคะวันนี้มีเข้ามา 3 คันให้เลือกกันค่ะ 3 คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานราชการนะคะเรื่องตัวโครงสร้างเดิมแท้โรงงาน 100%แน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ รับประกันได้เลยนะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคัน book service มีให้ดูครบหมดเลยค่ะพี่ จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ทุกคันค่ะพี่จ๋าเผื่อใครท่านใดสนใจนะคะติดต่อได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์เอมมี่อยู่นะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่คันแรกกันแบบเร็วๆเลยคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Camry 2.0 รุ่น G สีบรอนซ์เงินนะคะรถมือเดียวออกห้างประวัติศูนย์นะตัวรถสีบรอนซ์เงินโครงสร้างเดิมแท้โรงงานรอบคัน ราคาป้ายแดงคันนี้ 1,400,000 บาทค่ะพี่นะคะวันนี้มือ 2 เราขายอยู่ที่ 689,000 บาท ผ่อนประมาณ 11,000 เท่านั้นนะคะรถใหม่ 150,000 กิโลนะคะเดิมหน้าเดิมหลังแน่นอนไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาค่ะพี่นะคะรถเข้าใหม่ทั้ง 3 คันนะยังว่างอยู่นะคะตัวไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะสภาพสวยงามเลยพร้อมไฟ daytime running light นะคะ สภาพดีเลยนะป้ายทะเบียน 8กไก่ชช้างนะคะ1470 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่า generation นี้โฉมนี้ค่อนข้างสวยงามมากๆค่ะพี่จ๋ารถไม่มีตำหนิเลยนะคันนี้นะคะล้อแม็กอลลอยค่ะพี่ขอบ 16 นะคะสภาพดีเลยนะ ได้ยางปี 2023 นะคะยางยี่ห้อมิชลินปี 2023 ทั้ง 4 เส้นเลย แม็กสภาพเดิม สวยๆ โรงงานเลยค่ะพี่ เหลี่ยมสันตัวรถโค้งมนสวยงามชัดเจนนะคะ ไม่เคยทำสีไม่เคยสาดสีมา เล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอน ตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับทางตัวรถพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันค่ะ ประมาณ 40-60 รอบคันนะพี่นะคันนี้ กระจกทุกบานนะคะมีตาโตโยต้าทุกบานเลยนะพี่นะรับประกันได้เลยนะว่าของเราไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอน คันนี้นะคะกุญแจนี่เลยค่ะพี่เป็นตัว smart keyless เปิดด้านในนะคะให้ FC ท่านได้ดูกันนี่เลยค่ะพี่ด้านในสภาพสวยงามมากๆพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังสีดำสภาพดีเลยนะพี่ขออนุญาตนั่งด้านในนะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะพี่จ๋านะเดี๋ยวขอสตาร์ทเลยปุ๊บกดปุ่ม push start นี่ค่ะพี่หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลไมล์150,000 กิโลนะคะรถสภาพสวยงามมากๆนะคันนี้ นะหน้าจอ touch screen จากทางโรงงานนะคะมีตัว navigator ตัวแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลเกียร์ออโต้ค่ะพี่เครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะคะราคา 689,000 บาทเท่านั้นคันนี้นะคะราคา 289,000 บาทรถสวยงามมากๆนะคะคันนี้นะรถเดิมแท้โรงงาน 100% แน่นอนนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายแน่นอนนะคะ กระจกปรับระบบออโต้4บานเลยนะพี่นะคันนี้ นี่ บอกเลยนะว่าคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ต้นๆต่อเดือนเท่านั้นนะคะเป็นรุ่น Toyota Camry 2.0 รุ่น G ปี 2018 นะคะ เป็นไงรถผู้บริหารด้านหลังมีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะขออนุญาตโฟกัสหน้าจอแป๊บหนึ่ง นี่เลยนะคะ สวยงามนะพี่นะคันนี้นะฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% เท่านั้นนะคะตัวไฟท้ายเป็น LED เซ็นเซอร์ด้านหลัง4ตำแหน่งค่ะพี่ นี่เลย นะคะสวยงามนะพี่นะ สนใจสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะรีบติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยก่อนที่จะไม่ทันนะคะรถเข้าใหม่ไม่150,000รถมือเดียวปลดระวางหน่วยงานนะคะรถบริษัทนะที่ใช้แคมรี่เนี่ยไม่ใช่ใครใช้ก็ได้นะคะเป็นรถนั่งผู้บริหารระดับสูงเลยนะพี่ เรื่องตัว อะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการดูแลของศูนย์โตโยต้าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยนึง ปึ๊บ นี่เครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีเครื่องยนต์เบนซินนะพี่นะเครื่องยนต์ใหม่ๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยไม่มีการชนหนักแน่นอนนะเครื่องยนต์เล็กตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่นะสภาพห้องเครื่องคือสวยใหม่กิ๊บๆอย่างนี้เลยค่ะนะคะให้ดูกันเลยนะพี่นะตัวน็อตเห็นไหมคะแต่ละจุดสภาพเดิมๆกิ๊บๆเลยนะไม่มีการอุบัติเหตุชนหนักตัวโครงสร้างหลักแน่นอน 100% นะคะพี่ดู นี่เลยฝากระโปรงหน้าเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่ นะสนใจคันนี้นะคะติดต่อหาน้องเอมี่ได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรกับลิงก์ ID ไลน์อยู่นะคะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยค่ะพี่มาคันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Camry สีดำนะคะรถมือเดียวเหมือนกันนะไมล์ 130,000 กิโลรถบ้านนะพี่นะสวยๆอย่างนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะสีดำนะคันนี้เพิ่งมาใหม่เหมือนกันนะฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ต้นๆต่อเดือนนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% คันนี้นะคะปี 18.19 ราคาตั้งขาย 759,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ไฟหน้า ไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบ Full Time LED เลยนะพี่นะป้ายทะเบียนนี้นะคะ8กไก่ทพเท่า4977 กรุงเทพมหานครค่ะนะคะแม็กอลลอยขอบ 17 ยางดันลอปปีใหม่ใช้งานยาวๆนะคะยางปี 2022 นะพี่นะ นี่เลย สภาพกิฟๆเลยค่ะพี่รับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะของเราไม่มีการชนหนักเข้ามาขายแน่นอน ดูด้านในกันหน่อยคันนี้นะคะด้านในตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะเบาะหนังสีดำ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยทั้ง3คันนะพี่นะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในสตาร์ทให้กับ FC ทุกท่านได้ดูกัน นะคะหน้าปัดเรือนไมล์พี่ดูนะแสดงผลดิจิตอล นะคะหน้าจอทัชสกรีนทางโรงงานค่ะตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้นะพี่นะสภาพสวยๆกริบๆอย่างนี้เลย นะคะรถยังว่างอยู่นะราคา 759,000 บาทคันนี้นะคะรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์เลยนะสภาพดีมากๆคันนี้ มาเลือกชมมาลองขับได้นะจ๊ะพี่จ๋ามาเลือกชมมาลองขับได้นะที่เพชรยนต์ของเราเนี่ยนะคะเปิดบริการตั้งแต่9 โมงเช้าเลยนะพี่นะมาหาเอมมี่จบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะรับประกันได้เลยไม่มีย้อมแมวขายแน่นอน นี่เลยค่ะพี่เห็นไหมเอ่ยนะมืดๆหน่อยด้านหลังมีแอร์หลังให้นะ เอมมี่รีวิวตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะพี่นะเผื่อใครท่านใดนะคะสนใจนอนเล่นๆอยู่อยากได้อยากโดนกำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะเรามีเข้ามาถึง3คันด้วยกันตอนนี้พี่นะด้านหลังกว้างๆนะคะบรรจุของสัมภาระเยอะๆอย่างนี้เลยนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบถ้วนหมดค่ะพี่ ด้านหลังมีจอถอยให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถแคมรี่ผู้บริหารนะป้ายแดง1,400,000วันนี้มือ2เหลือ 759,000 บาทสีดำคันนี้นะคะพี่ดูเลยสภาพสวยกิ๊บๆเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันสำหรับสีดำคันนี้นะคะเครื่องยนต์สวยงามไหมนะคะไปดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาเครื่องแป๊บหนึ่ง สีดำนะคันนี้ 759,000 บาทนะคะ โอ้ยเล็บต่อด้วย อึ๊บ นี่ค่ะพี่ ห้องเครื่องเห็นไหมเอ่ยนะคะเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินสีดำนะ กิบเลยสตาร์ทอยู่นะคะเครื่องยนต์ตอนนี้ แต่ละคันของเราบอกเลยนะคะว่าไม่ธรรมดานะเราคัดหารถสภาพดีมาให้ FC ทุกท่านได้เลือกใช้ได้ดูกันนะคะรอเจ้าของอยู่ทั้ง3คันนะคะยังว่างๆเลยนะรถของเราทุกคันสภาพดีแน่นอนมาที่คันที่3คันสุดท้ายคันนี้นะคะเพิ่งมาใหม่วันนี้เลยเป็นเจ้า Toyota Camry นะคะ 2.0 รุ่น G สีขาวมุกนะคะรถปี 19 ไมล์ประมาณ 130,000 คันนี้นะคะราคาตั้งขาย 759,000 บาทประมาณนี้แน่นอนนะรถปี 19 แท้เลยนะคะสภาพสวยงามกิ๊บๆนะคะไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์ Full Time LED นะคะเหลี่ยมสันสวยงามชัดเจนนะนี่เลย สภาพดีค่ะนะคะฟรีดาวได้นะพี่นะผ่อนประมาณ 13,000 14,000 แม็กนะคะอลลอยเดิมแท้ยางปี 2023 นะคะ บอกเลยว่ารถเข้าใหม่สภาพนี้นะได้รถสภาพนี้ใหม่เอี่ยมสดๆเลยพี่นะคะไปเดี๋ยวเราดูด้านในกันหน่อย นี่เลยค่ะนะคะด้านในตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะหนังสีดำสภาพดีมากๆนะพี่ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสตาร์ทให้ดูกันปึ๊บ นี่เลยค่ะพี่โหด้านในกลิ่นหอมมากหน้าจอแสดงผลดิจิตอลนะคะแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้ค่ะพี่พวงมาลัย multifunction นะคะไมล์ 130,000 กิโลเท่านั้นคันนี้นะสภาพดีนะคันนี้พี่จ๋าอยากได้อยากโดนติดต่อหาน้องเอมมี่มานะติดต่อหาน้องเอมมี่มาเลยทั้ง3คันยังว่างอยู่นะยังรอเจ้าของอยู่ทั้ง3คันนะคะรถเข้าใหม่ทั้ง3คันเลยพี่ฟรีดาวได้ผ่อนหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ป้ายแดง 1,400,000 วันนี้มือ2เอมมี่ขายเพียง 689,000 ราคาเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวไปเลยพี่จัดเต็มฟรีดาวผ่อนประมาณหมื่นนิดๆนะคะเป็นไงสีขาวเพิ่งมาวันนี้นะคันนี้เพิ่งมาวันนี้เลยพี่ Toyota Camry เนี่ยเป็นรถ segment สูงแล้วนะคะในบรรดารถเก๋งซีดานของ Toyota พี่ได้ไปคุ้มค่าขับดูดีมีภูมิฐานแน่นอนนะรถสวยไมล์น้อยรถมือเดียวนะคะอยู่ในการดูแลของศูนย์ Toyota ทั้งหมดเลยพี่สภาพดีมากๆดูห้องเครื่องกันหน่อย ขออนุญาตเปิดหน้าห้องเครื่อง ปึ๊บเปิดมือเดียวไปเลย ไม่หนักนะเปิดมือเดียวไม่หนักเพราะว่ามีโช้คค้ำแรงอยู่มีสปริงค้ำแรงอยู่นะพี่นะนี่ เครื่องยนต์กิ๊บๆเลยค่ะพี่นะเครื่องยนต์ไม่สั่นไม่ไอเลยนะสภาพดีมากๆนะคะขออนุญาตเข้าดูใกล้ๆกันเผื่อ FC ทุกท่านไม่เห็นนะไม่มีการไอไม่สั่นเลยเครื่องยนต์นิ่งๆกิ๊บๆเลยไมล์130,000เท่านั้นพี่รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะรถทั้ง3คันของเรานะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้จริงนะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้จริงนะ book service ศูนย์มีครบหมดเลยนะคะเพียงโทรมาทักมาขอเลขตัวรถนะคะเลขตัวถังนะคะหาเอมมี่ได้เลยพี่เอมมี่ส่งให้นะคะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะทั้ง3คันนี้ยังว่างอยู่นะพี่นะ สวยงามสุดๆ นี่ค่ะพี่นะสำหรับท่านใดเนี่ยฮะอยากได้นะกำลังเล็งหาตามหา Toyota Camry 2.0G Minor Change นี้อยู่อยากได้ติดต่อหาเอมมี่ได้เลยพี่สีบรอนซ์คันนี้ 2.0G นะคะปี 18.19 ราคา 689 สีดำนะคะปี 18.19 ราคา 759 สีขาวเข้าใหม่วันนี้นะคะปี 19 ราคา 759,000 บาทโดยประมาณทั้ง 3 คันนี้ยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของนะคะใครสนใจคันไหนนะคะติดต่อโทรหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ 096 725 2736 ค่ะพี่ 096 725 2736 ค่ะพี่จ๋าด้านล่างใต้คลิปนะคะมีทั้งลิงก์ ID Line แล้วก็เบอร์โทรนะพี่นะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้เลยค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะท่านใดสนใจอยากได้อยากมาชมรถอยากมาดูรถรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่รีวิวอะไรให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ